สวัสดีค่ะ Bookylicious by Dr. On ค่ะ วิดีโอนี้นะคะอยู่ในธีมที่ว่าพาเด็กๆไปเที่ยวอิตาลีนะคะ เล่มนี้อยู่ในซีรีส์ชื่อว่า Ordinary People Change the World เป็นเล่มชื่อว่า I am Leonardo da Vinci ค่ะ ในซีรีส์นี้นอกจากเล่มนี้ก็ยังมี I am Marie Curie ด้วยนะคะ ที่มันเปิดให้ pre-order เดือนนี้ ซึ่งจะเป็นเล่มพาเด็กๆไปเที่ยวฝรั่งเศสค่ะ Leonardo da Vinci เรื่องของเขาเล่าอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับ What Make a Hero นะคะเขาก็คือชีวิตของดาวินชีดูเนี่ย มีตั้งแต่ Vitruvius Man ใช่ไหมคะ มีภาพโมนาลิซา มีภาพของรถถัง มีภาพของชูชีพ เราก็จะไปดูว่าเขาประดิษฐ์อะไรบ้างในชีวิตของเขานะคะ นี่ เรื่องของความมุ่งมั่นของเขานะคะ แล้วก็ความแปลกของ Leonardo Da Vinci อันนี้เขาเขียนกลับแบบกลับซ้ายไปขวาต้องเอาไปอ่านในกระจก อันนี้เอาไปอ่านในกระจกแล้วจะอ่านออกค่ะ ก็คือชีวิตของดาวินชีกว่าจะฝึก กว่าจะได้ไปเป็นศิลปินชื่อก้องโลกนะคะ นี่เขาชอบเรื่องการบินมากนะคะ แล้วก็มีภาพสเกจอันพวกนี้จะเป็นภาพสเกจอันพวกนี้เป็นการ์ตูนนะ แต่ก็จะมีภาพสเกจที่เป็นภาพมาจากหนังสือของดาวินชีนะคะ พวกนี้ก็จะมาจากหนังสือของดาวินชี เขามีความสนใจหลายด้านทีเดียว นี่ก็เป็นภาพสเก็ตจากหนังสือของดาวินชีนะคะ วาดโมนาลิซาเห็นไหม ตอนสุดท้ายนะคะ เขาก็จะมีเล่มนี้ที่ออนชอบเพราะตอนสุดท้ายเขาจะมีข้อความสอนใจนะคะ เช่นอย่างเงี้ย In my life people call me a genius, a Renaissance man. They also said it was weird and odd, but that's not a bad thing. Nothing amazing happens by thinking like everyone does, everyone else. เห็นไหมคะ ก็คือสอนเด็กๆว่าไม่จำเป็นเลยถ้าเราเป็นคนที่แตกต่างจากกับคนอื่นนะมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันเป็นสิ่งที่ดีต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเล่มนี้ไว้นะคะ ในซีรีส์นี้นะคะ Ordinary People Change the World ขอบคุณค่ะ